ก็จากการจลาจลของกลุ่มแวกเนอร์เมื่อวันที่ 23 อะไรอะไรก็เริ่มชัดเจนขึ้นทั้งสองฝ่าย มีเรื่องมีราวกับกองทัพรัสเซียสังหารทหารรัสเซียไปก็จำนวนไม่น้อย แถมยังมีการยิงอากาศยานตกอีกนับไม่ถ้วน โดยพริโกชินหัวหน้ากลุ่มแวกเนอร์ได้ให้เหตุผลไว้ว่า ไม่ต้องการจำกัดอิทธิพลให้อยู่ภายใต้กรอบกฎหมายของรัสเซียอีกทั้งยังมีเหตุการณ์ที่เริ่มมีการส่งอาวุธล่าช้าจนทำให้กลุ่มแวกเนอร์เสียชีวิตหลายหมื่นคนในเมืองบักมุดหรือกล่าวหาว่ากองทัพรัสเซียฆ่าทหารแวกเนอร์ก่อน ยิงอาวุธต่างๆใส่บ้างแต่ที่ย้ำนักย้ำหนา ก็คือการสูญเสียกำลังพลของแวกเนอร์ที่เริ่มมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นจากทั้งฝีมือของทางฝั่งรัสเซียหรือยูเครนเองเรื่องทั้งหมดนี้กลายมาเป็นเรื่องใหญ่ที่ทำให้พวกเขาก่อการกบฏและฆ่าทหารรัสเซียถือว่าสวนกลับแบบโหดๆพอสมควรเลยนะซึ่งวันนี้เอง ผมก็จะพาทุกคนไปสรุปอากาศยานที่ตกไปจากเหตุการณ์ครั้งนี้กันกับ 4 อากาศยานที่ถูกทำลายด้วยการจลาจลของกลุ่มแวกเนอร์ปี 2023 อันดับที่ 1 เริ่มกันไปที่ตัวท็อปก่อนเลยคือกา 52 จำนวน 1 ลำ มีรายงานว่าถูกยิงตกใกล้เมืองโทโรวายาแคว้นโวโรเนส นักบินถูกสังหารทั้งหมด ระบุว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีกา 52 รุ่น RVB ซึ่งมันถือเป็นหนึ่งในคอลเลกชันเฮลิคอปเตอร์ปราบรถถังปราบรถหุ้มเกราะที่ที่สุดของรัสเซียเลย ถูกออกแบบมาให้กำลาบอาวุธที่มีเกราะหนาๆภายในตัวเครื่องบิน ถูกหุ้มด้วยเกราะอย่างทนทาน ให้ทนต่อการโจมตีด้วยกระสุนที่มีขนาดหนักมากถึง 23 มิลลิเมตร เก้าอี้ดีดตัวได้ปืนกลเจาะเกราะขนาด 30 มิลลิเมตร ขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่จุได้ทีเดียวต่อ 1 การบินมากถึง 12 ลูก และขึ้นชื่อขึ้นเสียงว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีความเร็วและว่องไวที่สุดอีกด้วย อันดับที่ 2 เฮลิคอปเตอร์มิ 8 ถูกทำลายไปจำนวน 4 ลำ ก็มีทั้งเฮลิคอปเตอร์ขนส่งและที่น่าสังเกตนั่นคือเฮลิคอปเตอร์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกทำลายไปมากถึง 3 ลำ ซึ่งในทางทฤษฎีแล้วแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะที่จะถูกทำลายไปในวันเดียวได้มากถึงขนาดนี้ กระทรวงกลาโหมรัสเซียอธิบายไว้ว่าทั้งหมดนั้นถูกยิงตกโดยกลุ่มแวกเนอร์ที่เมืองโวโรเนสของรัสเซีย ซึ่งเฮลิคอปเตอร์มิ 8 แบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์นั้นเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่หายากมากๆ มันมีการใช้งานแค่เฉพาะในกองทัพรัสเซียเท่านั้นจะช่วยให้กองทัพอากาศสามารถต่อสู้กับขีปนาวุธของฝ่ายยูเครน ช่วยขัดขวางการโจมตีทางอากาศต่างๆ ต่อสู้กับเรดาร์ภาคพื้นดินทางอากาศ หรือระบบป้องกันภัยทางอากาศและอาวุธต่อต้านอากาศยาน ช่วยแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าจากการโจมตีของศัตรู ถือเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีขีดความสามารถและเทคโนโลยีที่แม่นยำในระดับหนึ่งมากๆ ซึ่งมันเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ไม่ได้มีการติดตั้งระบบอาวุธใดๆเข้าไปอีกด้วย แม้กระทั่งปืนกลรบอยู่รอดด้วยระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ล้วนๆ และแม้จะไม่มีการรายงานอย่างเป็นทางการ แต่ก็มีข่าวเชื่อว่าลูกเรือของเฮลิคอปเตอร์มิ 8 จำนวนมาก สามารถหลบหนีออกมาได้ และก็มีบางส่วนได้รับบาดเจ็บหรือตายไปบ้างก็จำนวนหนึ่ง 3 เครื่องบินสื่อสาร Il-22M มีรายงานว่าถูกยิงตกโดยกองกำลังแวกเนอร์ในแคว้นโวโรเนสของรัสเซียเช่นกันจำนวน1ลำ ซึ่งนี่ถือเป็นเครื่องบินตรวจการตัวฉกาจที่ช่วยในการเชื่อมต่อของกองทัพรัสเซีย และกระจายเสียงคลื่นสัญญาณเชื่อว่าลูกเรือทั้งหมด 13 คนบนเครื่องเสียชีวิตจากการโจมตีทั้งหมด 6 ครั้ง โดยหน้าที่หลักๆของมันจะช่วยขยายสัญญาณการสื่อสารระหว่างกองทัพรัสเซียที่อยู่ห่างไกลออกไป เชื่อมต่อกับเครื่องบินแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าอย่าง Belief A50 ถือเป็นเครื่องบินที่มีความสำคัญในการทำสงครามแนวหน้ากับยูเครนอย่างมากๆ มันจะส่งคำบัญชาการของนายทหารระดับสูง การวางแผนกลยุทธ์ในการรบ และที่มากไปกว่านั้นคือมันช่วยให้เครื่องบินรบของทางฝั่งรัสเซีย รับรู้ระบุตำแหน่งบนภาคพื้นที่มากขึ้น เชื่อมต่อกับระบบเรดาร์และส่งข้อมูลเหล่านั้น เพื่อให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียทำงาน ถือเป็นเครื่องบินที่สำคัญและช่วยให้กองทัพรัสเซียแข็งแกร่งอย่างมากๆ เมื่อต้องส่งทหารเข้าไปในดินแดนของยูเครนที่ไกลออกไปหลายร้อยกิโลเมตร แล้วมันยังเป็นเครื่องบินที่มีการประจำการน้อยมากๆเลยนะครับผมในกองทัพอากาศรัสเซียเพียงแค่ 12-13 ลำเท่านั้น และก็มีหน้าที่ที่ต่างกันไปอีกด้วย ไม่ถึง 30 ลำ ที่จะใช้ในการสื่อสารแบบนี้ ซึ่งมันขับเคลื่อนได้ 4 เครื่องยนต์เป็นเครื่องบินที่ไม่ใหญ่มาก ไม่แน่ชัดว่าขีปนาวุธที่โจมตีของกลุ่มแวกเนอร์ใช้อะไรกันแน่แต่ที่มีอยู่ และศักยภาพถึงนั่นคือสเตล่า 10 และแพนเซอร์ที่มีระดับความสูงกว่า 12 กิโลเมตร สามารถเข้าถึงระดับการบินเหล่านี้ได้แค่ 2 อย่างนี้ เชื่อว่าตัวขีปนาวุธจะไปยิงโดนปีกของเครื่องบินในระหว่างที่มันเพิ่ง take off ออกจากสนามบินไม่กี่นาที ภายหลังการสูญเสียพิโกชินผู้นำกลุ่มแวกเนอร์ได้เสนอเงินเยียวยาให้เหล่าผู้เสียชีวิตบนเครื่องมากถึง 500 ล้านรูเบิลหรือเท่ากับ 600,000 ดอลลาร์สหรัฐกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
Are you the present or the future?
อันดับที่ 4 เฮลิคอปเตอร์จู่โจมมิ 35 หรือไฮอี ชื่อเฉพาะสูญเสียไปจำนวน1ลำ ก็แม้ไม่ได้มีรูปภาพหรือคลิปวิดีโอที่เห็นอย่างแน่ชัดของการสูญเสียแต่สื่อหลายๆสื่อของทางฝั่งรัสเซีย ก็รายงานตรงกันว่าหนึ่งในนั้นเป็นเฮลิคอปเตอร์มิ 35 แน่นอน เป็นแบบหลายที่นั่งสามารถจุลูกเรือได้มากถึง 8 คน พร้อมกับนักบิน 2 คนเป็นอีกหนึ่งการปรับปรุงเฮลิคอปเตอร์มิ 35 ที่ทันสมัยที่สุดของรัสเซีย ปืนกลเจาะเกราะขนาด 23 มิลลิเมตรพร้อมกระสุนในคลัง 470 นัด ยิงได้สูงมากถึง 3,600 รอบต่อนาที ติดขีปนาวุธได้ทุกรูปแบบต่อต้านรถถังจรวดหรือแบบระเบิดเพลิง มีมาตรการตอบโต้ทางสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ดีที่สุด ด้วยการตรวจจับของเรดาร์และเซ็นเซอร์รอบตัวเฮลิคอปเตอร์ และนี่คือตัวเลขความสูญเสียจากการก่อกบฏของกลุ่มแวกเนอร์ภายในระยะเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมง ก็ถึงแม้เวลาจะน้อยแต่ก็สร้างความสูญเสียให้กับยุทโธปกรณ์ที่สำคัญของรัสเซียได้ไม่เลวเลยนะสำหรับกลุ่มแวกเนอร์ใครคิดเห็นยังไงกับ EP นี้ไม่มีกลุ่มแวกเนอร์ทำสงครามในยูเครนอีกแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลย ใครชอบการอัปเดตข่าวสารแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ช่อง Blue Phoenix ด้วยนะครับผม ส่วนตัวผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ